สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ วันนี้ครับ ซี อี โอ ของ Asus ครับ ได้บอกแล้วว่า Zenfone สาม จะมาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือในตัวนะฮะ ต้องยอมรับกันจริงๆครับว่าสมาร์ทโฟนซีรีส์ Zenfone ของทาง Asus นั้นสามารถสร้างกระแสได้ดีเป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบวัสดุที่ใช้ราคาค่าตัวแล้วก็ความแข็งแรงของตัวเครื่องครับ และถึงแม้ว่า Zenfone ซีรีส์ สอง จะเพิ่งเปิดตัวและวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการไปได้ไม่นานเท่าไหร่ครับ แต่ดูเหมือนว่าทาง Asus จะไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้โดยทาง ซี อี โอ ครับบอกว่า Asus กำลังทำการพัฒนา Zenfone สาม แล้วนะฮะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับความสามารถเทียบเคียงกับสมาร์ทโฟนระดับเรือธงของบริษัทอื่นๆ โดยการใส่ความสามารถอย่างการสแกนลายนิ้วมือบนตัวเครื่องมาด้วยนะฮะ นอกจากนี้ยังมีการประกาศอีกครับว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนแรกๆของปี สองพันสิบหก ที่จะถึงฮะ แถมที่น่าสนใจไม่มากกว่านั้นก็คือในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันสิบห้า ฮะ Zenfone Series สอง อาจจะได้รับการอัปเดตมาพร้อมกับระบบสแกนลายนิ้วมือที่มีชื่อว่า Facelift ก็เป็นได้ครับเรียกได้ว่าคราวนี้ Asus เขาจัดมาเต็มจริงๆฮะ ยังไงก็ต้องดูข่าวคราวของ Asus Zenfone สาม กันอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ส่วนเพื่อนๆที่รอ asus zenfone สอง อยู่ก็อีกอึดใจเดียวครับ ได้ใช้กันแน่นอนฮะ กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe ครับ หรือว่าจะกดที่มุมขวาจอได้เช่นกัน สวัสดีครับ